มองไปไกลๆมองไปไกลๆสุดสายตาเห็นภูเขาและก็เห็นป่าไม้เขียวงามขจีอีหลีเด้ทุกท่านนะฮะ ถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดนครราชสีมาเนาะพี่น้องเนาะเขตพื้นที่ของ ปากช่องนั่นเอง ตอนนี้บาวโบอยู่ในถนนนะฮะหรือว่า มอเตอร์เวย์ M6 เนาะพี่น้องเนาะ บาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยหรือว่า บรรยากาศของ ทางด่วนแล้วก็พาท่านผู้ชมไปเบิ่งไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์นั่นก็คืออุโมงค์นะฮะหรือว่าหลังคานะฮะหลังคาที่คุมทางด่วนลอยฟ้านะฮะอยู่ที่เขต เรือนจำนะเรือนจำคลองไผ่เนาะพี่น้องเนาะ ความแปลกตาของบาวโบแล้วก็จะพาท่านผู้ชม FC ไปเบิ่งไปรับชมน้ำบาวโบนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะอัปเดตอีกทีนึงหลังจากที่ก่อนหน้าบาวโบได้ไปต่างจังหวัดที่เขตพื้นที่ภูเขาป่าไม้ถนนลอยฟ้าจังหวัดน่านนะฮะ มื้อนี้ก็คือผ่านมาอยู่ที่เขตพื้นที่ จะมุ่งหน้าไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะฮะมื้อนี้บาวโบจะมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามเด้อทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยนะฮะสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของบาวโบคีทอดเด้คีทอดพี่น้องทุกท่านนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าจะรีวิวถนนนะฮะช่วงเวลาที่ตัวเองเดินทางเนอะหรือว่าอัปเดตการเดินทางของบาวโบนั่นเองให้ท่านผู้ชมได้รับชมน้ำบาวโบโอ้โหโอ้โหนะฮะ กิโลเมตรที่122พี่น้องเอ๋ยนะฮะมอเตอร์เวย์ M6 ถือว่าเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะฮะเพิ่นก็เปิดใส่ให้ใส่ซัวข้าวนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดเชื่อมต่อนะจะมีด่านหรือว่ามีป้อมนะครับป้อมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะก็ถือว่าเพิ่นยัง สร้างบ่แล้วเสร็จเราจะเห็นเสาไฟเนี่ยด้านซ้ายและด้านขวานะจะเห็นตรงกลางจะเป็นไฟสปอตไลท์เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะมองไปไกลๆเจนภูเขาโอ้โห นี่คือไฮไลท์นี่คือไฮไลท์พี่น้องเอ๋ยมองไปไกลๆเป็นภูเขานะฮะจะเห็นกังหันลมนะฮะด้านบนนะฮะมื้อนี้บาวโบเองจะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ว้าว ด้านหน้าของบาวโบนะฮะจะเป็น ถนนลอยฟ้าที่หลายท่านนะฮะ เคยแล่นรถนะฮะแล่นรถ บนท้องถนนหมายเลข2ด้านล่างนะฮะมื้อนี้จะมาสัมผัสบรรยากาศด้านบนของถนนลอยฟ้าให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะฮะบาวโบเองที่ว่าจะขับรถยาวไปยาวไปนะจน ผ่านนะผ่านอุโมงค์เหล็กนะหรือว่าหลังคาในช่วงของ เรือนจำคลองไผ่นั่นเองโอ้โห ทุกท่านเอ๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเห็นนำบ่าวโบบ่บ่าวโบเห็นอยู่เด้เห็นอยู่เด้เนี่ยแต่ว่าบ่าวโบจะบ่เห็นผู้เดียวเนี่ยฝากตอนพี่น้องได้เห็นนำบ่าวโบโอ้โหมองไปไกลไกลๆบนภูเขา โอ้ภูเขาด้านไกลๆพี่น้องเอ๋ย อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนถนน เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวและข้อมูลบาโบอาจจะบ่เก่งนะฮะตอนนี้บาโบเองก็ถือว่าโฟกัสนะฮะหรือว่าจะบอกพี่น้องนะฮะให้รับชมน้ำบาโบว่าตอนนี้บาโบอยู่ที่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยนั่นเอง นะฮะ ถ้ามองโดยตาเปล่านะจะเห็นวิวภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่างามขจีนะฮะตอนนี้ถือว่าอยู่ที่ มอเตอร์เวย์แล้วพี่น้องเอ๋ยนะเป็นทางลอยฟ้าถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะภาพบรรยากาศด้านล่างมูนีภาพบรรยากาศด้านบนอลังการอีหลีอลังการหลายป้าพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางหลวงพิเศษหมายเลข6เด้อพี่น้องเด้อนะหรือว่ามอเตอร์เวย์ M6 นะฮะสายบางปะอินนครราชสีมานั่นเองนะฮะเป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ๋ยนะเป็นเส้นทาง 4-6 ช่องจราจรพี่น้องเอ๋ยนะฮะเชื่อมต่อจากกรุงเทพมหานครไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โอ้โหอลังการหลายพี่น้องเอ๋ยโอ้โหอลังการหลายนะเส้นทางที่มีจุดเริ่มต้นเนี่ยอำเภอบางปะอินจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าทางยกระดับเนี่ยฮะทางต่างระดับแยกต่างระดับอยู่ที่บางปะอินนะพี่น้องนะ จังหวัดนครราชสีมาและก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัด นครราชสีมานั่นเองนะฮะโอ้โห โดยการก่อสร้างนะฮะจะเป็นช่วงๆนะฮะบางปะอินนครราชสีมาเป็นช่วงแรกเมื่อวันที่3นะฮะสิงหาคมพ.ศ. 2559นะมีระยะทาง ในช่วงบางปะอินนะ มีระยะทางทั้งหมดนะพี่น้อง196กิโลเมตรนะฮะโอ้โหเป็นทางหลวงมีลักษณะเป็นขนานเป็นเส้นขนานพี่น้องเอ๋ยโอ้โหบ่าวเองจักแม่นเว้า ถือบ่ผิดเนาะพี่น้องเอ๋ยต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าบ่เว้าเลยก็มี FC เพิ่นก็ทักท้วงมาโอ้ยบ่ฮู้อีหยังก็อยากเว้าบ่ฮู้อีหยังก็อยากว่าว่าซั่นนะฮะบ่าวโบนี่ก็ได้นะฮะจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเป็นคนต่างประเทศนะฮะเขามาเห็นเมืองไทยก็ถือว่าโอ้โหความอลังการพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากเก็บภาพเหล่านี้ไว้ฝากตอนพี่น้องทุกท่านได้เห็นนำนะฮะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมาเห็นภาพบรรยากาศนะฮะด้านบนนะฮะด้วยตาเปล่าบอกก็เลยว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะฮะโคตรอลังการเลยพี่น้องเอ๋ยนะวิวของ น้ำลำตะคองนะฮะมองข้ามไปจะเห็นนะฮะเหมือนจะมี เส้นทางรถไฟเนาะพี่น้องที่มันกำลังก่อสร้างอยู่อีกฝากฝั่งหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้ถือว่ามาโฟกัสอยู่ที่ถนนกันแล้วกันพี่น้องทุกท่านเอ๋ยป๊าดนะฮะคุ้มค่าอีหลีเนี่ยตอนนี้เพิ่นถือว่าบ่มีค่าบริการในการใช้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดให้ใช้เนี่ยชั่วคราวเนี่ยเพราะว่าเพิ่นยังก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จนั่นเอง ก็ถือว่าถนนนี่ห้ามหยุดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บ่าวโบสัมผัสได้ถึงภาพบรรยากาศของความอลังการของประเทศไทย นี่คือถนนประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะบอกไว้เลยว่าถนนประเทศไทยเป็นถนนที่โอ้โหอลังการเนี่ยเทียบ ได้รับโลกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้าที่บาวโบเคยไปที่จังหวัดน่านนะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเก็บภาพบรรยากาศของ ถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยอีก เส้นทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมีเลือกให้ใช้หลายๆเส้นทางพี่น้องเบิ่งเอาทีแหละขนาดเส้นทาง ต่างจังหวัดเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะระหว่างเมืองเพิ่นยังมีทางด่วนเด้ ขนาดใดเนี่ยฮะบ่ต้องเอ่ยถึงว่าถนนมีอุโมงค์หรือว่าบ่มีอุโมงค์อลังการแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเน้นว่าถนนเนี่ยมีผู้ชมใช้นะฮะสร้างขึ้นมาแล้วนะเกิดประโยชน์สูงสุดบ่แก่ ผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนหรือว่าผู้คนที่สัญจรบนท้องถนนนั่นเอง ช่วงนี้คือว่าเป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะก็ภาพบรรยากาศก็ มองเห็นต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะมีชีวิตชีวาขึ้นมานะฮะสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าถ่ายทำในเมื่อวันที่25นะฮะวันเสาร์ที่25เด้อพี่น้องเด้อนะฮะบาโบจะอัปเดตให้พี่น้องรับชมอีกเทื่อนึงนะฮะมื้อถัดไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์ที่25ปีพ.ศ. 2567นั่นเองท่านผู้ชมนะฮะ เป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะนะฮะภาพบรรยากาศของถนนหนทางประเทศไทยท่านผู้ชมเองเห็นแล้วรู้สึกเป็นจังไดรู้สึกดีบ่นำบาวโบบ่พี่น้องเอ้ยนะฮะผ่อนคลายผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองก็จักสิเอาหยังมาฝากตอนพี่น้องก็แค่เอาภาพบรรยากาศการเดินทางให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอ้โห ด้านหน้าจะมองเห็นกังหันลมเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเครื่องปั่นไฟเนาะพี่น้องเนาะเครื่องผลิตไฟ ใช้พลังงานลมนั่นเองนี่คือ เขื่อนลำตะคองด้านซ้ายมือของบาวโบอันนี้จะเป็นเขายายเที่ยงแม่นบ่พี่น้องเอ๋ยนะด้านบนเพิ่นบอกว่าจะเป็น แอ่งน้ำขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นจุดที่มี การปล่อยน้ำลงมานะเป็นอุโมงค์เพื่อจะผลิตไฟฟ้านั่นเองป้านะฮะนอกจากพลังงานลมยังมีพลังงาน ที่ผลิตจากน้ำเนี่ยพี่น้องด้านบนโอ้ป้าโต โครงการนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นโครงการโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่27ธันวาคมปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไปเนาะพี่น้องเนาะทางหลวงพิเศษหมายเลข6เนี่ยช่วงปากช่องเนี่ยทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาเนี่ยระยะทาง77กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเพิ่นจะเปิดให้ทดลอง วิ่งหรือว่าทดลองใส่ฟรีเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห จนกว่าด่านเก็บเงินผ่านทางจะแล้วเสร็จเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยเนี่ยลองขึ้นมาเลยลองขึ้นมาเลยฮะส่วนกำหนดการเปิดการใช้งานก็ถือว่าโครงการเพิ่นจะเปิดปีพ.ศ. 2568เนาะพี่น้องเนาะเปิดให้ใช้งานโดยสมบูรณ์แบบว่าซั่นป้า พี่น้องเอ๋ยพุ่นนะป้าโทปะโทปะโทบาโบบ้องจากสายตาเปล่านะด้านซ้ายจะมองเห็นนะฮะโรงไฟฟ้านะฮะ ด้านซ้ายมือน่าจะเห็นถนนหมายเลข2อีกพี่น้องเอ๋ยมองไปด้านซ้ายสุดเลยจะเห็น น้ำพี่น้องเอ๋ยน้ำลำตะคองขนาดใหญ่เลยทีเดียวโอ้โห นี่แหละคือประเทศไทยนะนี่แหละคือสิ่งที่ คนไทยภาคภูมิใจนะเพราะว่าประเทศไทยมีการพัฒนาเนี่ยทำให้เบิ่งที่ละนะขนาดต่างจังหวัดยังขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยป๊า ออนซ่อนอีหลีออนซ่อนหลายออนซ่อนกระเดียออนซ่อนกะลอออนซ่อนอีหลีออนซ่อนออลอนะฮะเดี๋ยวบาโบจะ โฟกัสภาพไปไกลเด้อพี่น้องให้ท่านผู้ชมเลย ป๊าทุกท่านเอ๋ยนะฮะ รายล้อมด้วยภูเขานะฮะ พื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้มาเห็นน้ำบาโบเองเด้เนาะพี่น้องเนาะทางผู้ชมท่านไหนที่ยังมันเคยได้มายังบ่ทันเคยได้เห็นนะฝากตอนคลิปนี้ไปถึงพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานำเด้อนี่คือถนนประเทศไทยเนี่ยระยะทาง196กิโลเมตรนะฮะจุดเริ่มต้นอยู่ที่ทางแยกต่างระดับบางปะอินจังหวัดนครราชสีมาเนาะพี่น้องเนาะไปสิ้นสุดอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาคือเก่าพี่น้องเอ๋ยนะฮู้เว้าไปแล้วก็สิงงว่าบาโบว่าเองโอ้ยเว้ากบไปกบมาพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางด่วนนะทางด่วนระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ M6 บาวเองคือว่า จะเก็บภาพบรรยากาศอีกหนึ่งไฮไลท์เด้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะไฮไลท์อีหยังท่านผู้ชมลองเบิ่งเด้อนะฮะด้านหน้าของบาวบอกว่าจะเป็นอีหยังจะเป็นอีหยังลองเบิ่งลองเบิ่งกันแล้วกันอีกบ่ดนอีกบ่ไกลนะฮะท่านผู้ชมจะสัมผัสได้เนี่ยถึง อุโมงค์เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นอุโมงค์ตึกอุโมงค์ต้นไม้แต่วันนี้จะเห็นอุโมงค์ทางด่วนนะฮะอีกอุโมงค์หนึ่งเนี่ยที่เคยเห็นอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยอุโมงค์ทางแยก ทางข้ามแยกว่าซั่นนะลอดทางข้ามแยกแต่ว่าหมู่นี้จะเห็นอุโมงค์ทางด่วนแปลกว่าพี่น้อง ทางด่วนประเทศไทยมีหลังคาเด้ท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ยแปลกบ่แปลกบ่เนี่ยบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบเด้อนะเดี๋ยวสิหาว่าบ่าวโบโอ้ยตัวว่าซั่นตัวว่าสี่นะ โอ้ยน้องเอ๋ยนะบ่ตัวเด้ ลองเบิ่งเด้ลองเบิ่งก็ได้นะคลิปนี้ถือว่าฝากตอนพี่น้องไปนะสำหรับท่านไหนที่ยังบ่เคยมานะบ่าวเองก็เคยมาถือว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่3แล้วก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอัปเดตให้พี่น้องในเบิ่งอีกทีนึงนะช่วงวันที่25นะฮะเดือน5ปีพ.ศ. 2567นั่นเอง ลองไปลองไปเก็บภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศ เดี๋ยวจะตัดไปช่วง ที่เป็นอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะหลังคาให้ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะช่วงระยะทางจักกิโลเมตรก็ลองเบิ่งว่า จะแม่นคือจังบ่าวโบว่าหรือบ่ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วท่านผู้ชมไกลเข้ามาแล้วไกลเข้ามาแล้วด้านหน้าของบ่าวโบเห็นบ่เห็นบ่ โอ้โหเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่คืออุโมงค์เด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีทั้งขาไปและก็ขากลับและก็มีช่วงเดียวเด้ ช่วงเขื่อนลำตะคองหรือว่า ช่วงเขื่อนเนี่ย ช่วงเรือนจำคลองไผ่นั่นเอง ป๊าด พี่น้องเอ๋ย เป็นแนวใด เป็นแนวใดนะฮะ อู้ ถ้ามันติดไฟใส่คือสิอลังการเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคือจั่งตาข่ายด้านบนเนี่ยฮะ ก็ถือว่าบ่าวโบเองก็ได้รับข้อมูลจาก FC นะ เพิ่นว่าอุโมงค์แห่งนี้หรือว่าหลังคาเนี่ยฮะ ช่วงนี้มีอยู่จุดเดียวเนี่ยฮะ ช่วงเรือนจำคลองไผ่ เพิ่นอาจจะมีการป้องกันนะฮะ การโยนสิ่งของนะฮะ ตกหล่นหรือว่าโยนสิ่งของผิดกฎหมายลงไปในพื้นที่หรือว่าเขตเรือนจำนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการป้องกันเด้ เนี่ย FC เพิ่นบอกบ่าวโบว่าจั่งซั้นนะ ท่านผู้ชมนะ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการรับชม ในการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออุโมงค์ทางด่วนว่าซั่น ป๊าด ถ้าติดไฟเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแสงสีนะ ระยิบระยับคือสิงามเด้ ถ้าเป็นยามกลางคืนคือสิตระการตา บอกเลยว่าท่านผู้ชมมานี่ต้องว้าวนะฮะ นี่หรือประเทศไทยว่าซั่น ปะโถ จะมองไปไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย จะเห็นนะฮะ มีการก่อสร้างนะฮะ อาจจะเป็นการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าความเร็วบ่พี่น้อง ความเร็วสูงบ่ บ่าวโบก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่ครับ ทางลงไปจะมองเห็นตอม่อเนี่ย แต่มันก็จะมีการสร้างคือจั่งสะพานเนาะ หรือว่ารางนะฮะ รางก็แล้วเสร็จเป็นบางช่วงบางตอนเนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่ตัดข้ามเนี่ย ลอยฟ้ามาข้ามทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 นะพี่น้องนะ เป็นทางสามชั้นเนี่ย ชั้นล่างก็เป็นทาง ชั้นบนก็เป็นทางด่วน M6 ชั้นบนอีก ชั้นที่ 3 ก็เป็นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือประเทศไทย อยากให้พี่น้องได้เห็น อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสเนี่ย นอกจากแนวกินที่แซ่บนัวเนี่ยฮะ นอกจากสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากความมีเสน่ห์และวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวโบตื่นตาตื่นใจนั่นคือถนนหนทางนะฮะ ต่างประเทศต่างชาติอาจจะตื่นตาตื่นใจหลายๆอย่างของประเทศไทยเนาะ <laughs> ฝรั่งเพิ่นก็บอกว่า โอ้โห ประเทศไทย โอ้โห มีของกินที่แซ่บว่าซั่นนะฮะ ประเทศไทยกินของกินที่บูดเน่าเสียว่าซั่น ป๊าด คือว่าจั่งซั่นเนาะ ฝรั่งเพิ่นไปเห็นปลาแดกพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นไปเห็นปลาแดกเพิ่นว่า ว้าย คนไทยทำไมกินอาหารที่เสียว่าซั่น <laughs> มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง นั่นแหละคือของแซ่บของนัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่าวโบได้อัปเดตนะ ช่วงของ <coughs> ทางด่วนลอยฟ้าเนี่ยฮะ ช่วงเขื่อนเรือนจำคลองไผ่สีคิ้วนะ เป็นทางด่วนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่บ่าวโบอยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงการเดินทางของบ่าวโบจะมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะ ฝากตอนไว้เพียงเท่านั้นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ 10 นิ้วขอก้มกราบแทบตักของทุกท่านนะฮะ สำบายดี สวัสดีครับ